สวัสดีครับ ผมนายมานพทวีมโนธรรม เป็นสมาชิกคริสตจักรบ้านห้วยห้อม ปัจจุบันซึ่งทำตำแหน่งประธานธรรมกิจคริสตจักรบ้านห้วยห้อม เขตแม่เสรียง สังกัดภาคที่ 19 สภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย ในเช้าวันนี้ผมจะเป็นพยานเรื่องพระเจ้าทำการมหัศจรรย์ในชีวิตของกระผม จริงๆแล้ว36 ปีที่ผ่านไป ผมก็กำเนิดอยู่ที่คริสตจักรบ้านห้วยห้อม แต่ใน36 ปีที่ผ่านไปนะ พ่อแม่และครอบครัวย้ายไปอยู่ที่แม่ลาน้อย 3 เดือน ในช่วงเดือนที่ 3 นั้น วิกฤตชีวิตหรือว่ามรสุมชีวิตที่เกิดแก่ครอบครัวของกระผม พ่อผมเอง เป็นคนรับเชื่อพระเจ้า ตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไปแล้ว อ่านภาษากะเหรี่ยงก็ไม่ออก อธิษฐานก็ไม่เป็น จริงๆแล้วพ่อตั้งชื่อ ให้กระผม ภาษาปากยอคืออามู อามูก็แปลภาษาไทยคือว่ามีชีวิตอยู่ ไม่ตายมีชีวิตอยู่ ในช่วงที่ไปอยู่แม่ละน้อย3 เดือน คุณแม่ป่วยกระทันหัน ทั้งที่ไม่รู้ที่มา ที่ไปอย่างไรเลย เจ็บไข้ประมาณ2 อาทิตย์กว่า ก็เสียชีวิตไป <coughs> คุณพ่อก็เสียใจมาก เพราะว่า แม่ช่วงนั้นอายุก็ น้อยอยู่ อีกต่อมา1 อาทิตย์ พี่ชายก็ วันเสาร์พี่ชายก็ไถนาอยู่ดีๆเลย ผมกับพ่อก็กลับที่คริสตจักรแม่ละน้อย ดังนั้นในเช้าวันอาทิตย์ ผม ก็ลงไปหาพี่ชาย พี่ชายก็พูดไม่ได้แล้ว ไม่รู้สึกตัวอะไรสักอย่างเลย ทั้งๆที่แม่เสียไปแค่อาทิตย์เดียว ดังนั้น พ่อก็บอกว่าต้องไปส่ง พี่ชายที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าไปส่งที่โรงพยาบาลนอนแค่คืนเดียว ก็เสียชีวิตอีก จากนั้น ภายใน1 อาทิตย์กว่า ผมเล่นกับเพื่อนอยู่ดีๆ ช่วงนั้นผมอายุ 14 ปี เล่นกับเพื่อนอยู่ดีๆ มาถึงที่บ้านไม่มีแรง ล้มทั้งยืนเลย พูดอะไรไม่ได้ ไม่มีเสียง กินข้าวไม่ได้ ยืนก็ไม่ได้ นี่คือวิกฤตชีวิตหรือมรสุมชีวิตก็ว่าได้ หลังจากนั้นผู้ปกครองและสมาชิกก็มาอธิษฐานเผื่อผม ผู้ปกครองคนหนึ่งบอกว่า พ่อเอ๋ย ลูกคนนี้ น่าจะเหมือนพี่ชาย ที่นอนคืนเดียวเสียชีวิต โดยที่ไม่รู้สาเหตุอะไรเลย ผู้ปกครองทุกท่านก็บอก น่าจะเหมือนพี่ชาย พ่อผมก็เสียใจ ทำไมเนาะแค่เดือนเดียว แม่เสียไป พี่ชายก็เสียไป ลูกมีชีวิตอยู่คนนี้จะเสียไปอีกหรือ ผู้ปกครองก็ว่าไปส่งที่โรงพยาบาลซะ ผมจะไปหารถคันหนึ่ง รู้ไหม พ่อทำงาน พระเจ้าทำงานในชีวิตของพ่อผม พ่อผมบอกอย่างนี้ ลูกชายคนนี้ผมตั้งชื่อว่ามีชีวิตอยู่เขาจะตายได้ยังไง มีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ ลูกคนนี้ผมจะไม่ไปส่งที่โรงพยาบาลอีกแล้ว เพราะว่าส่งโรงพยาบาล2 คนเสียไปทั้ง2 คน ลูกมีชีวิตอยู่คนนี้ผมจะไปฝังศพที่บ้านห้วยห้อม ถ้ามีชีวิตอยู่เขาก็จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า นี่คือคำพูดของคุณพ่อ จะไปฝังศพลูกยังมีชีวิตอยู่คนนี้ที่บ้านห้วยห้อม หลังจากนั้นแล้ว พี่ชายและผู้ปกครองก็หามผมขึ้นดอย เพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีทางรถเขาก็หามผมขึ้นดอย แต่สิ่งที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งคือ ในเมื่อเขาหามผม ใกล้เขตบ้านห้วยห้อมแล้ว ผมรู้สึก คำพูดที่ผมพูดออกมาไม่มีเสียง เริ่มที่มีเสียง นี่ก็คือ การทำมหัศจรรย์ของพระเจ้าโดยผ่านพ่อผม บอกว่าไปฝังศพ มีชีวิตคนนี้ที่บ้านห้วยห้อม หลังจากนั้น ไม่ใช่อย่างอื่นเป็นเพราะ การทำมหัศจรรย์ของพระเจ้าผ่านทางชีวิต พ่อผมและมาถึงปัจจุบันนี้ในเมื่อผมคำนึงถึงคุณพ่อและบอกไว้ว่าลูกคนนี้มีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ และถ้าตาย ตายเพื่อพระคริสต์ ดังนั้น ผม ทุกวันนี้ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า ผมนึกถึง การมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของผม ถ้าผมอยู่แม่ละน้อยอาจจะเสียไปก็ว่าได้เพราะว่าพระเจ้าเห็นว่าผมมีชีวิตอยู่นี้ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าทุกวันนี้ผมปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า30 กว่าปีแล้วไม่มีหยุดไม่มียั้งถึงแม้ว่าเราจะอยู่บนดอยแต่พระเจ้ารักเรามากดังนั้นการ เป็นพยานในเช้าวันนี้ สุดท้ายขอพระเจ้าอวยพรครับผมขอบคุณครับ